สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมช่างโต้งนะครับนะฮะวันนี้นะครับมีเป็นตัวเนี้ยพอดีแอดมินให้ผมทำให้ลูกค้ารับชมเนาะนะฮะก็ผมก็เลยอัดคลิปมาให้แบ่งปันกันดูแล้วกันนะครับนะฮะก็วันนี้นะครับมีเป็นตัวนี้นะครับขออนุญาต ปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับก็กรณีอย่างแผ่นเพจนะครับเป็นเรื่องของแผ่นเพจ แผ่นเพจใส่ไม่ได้นะครับ ก็คือนี่ครับแผ่นเพจเนี่ยถ้าเราทำ ที่เราทำกันเนี่ยปกติผมจะใช้3มิลเนาะนะครับ ถ้าใช้บางกว่านี้มันก็จะมีอาการคือมันจะสั่นนะครับถ้าใช้แบบ2มิลนะครับ 2.5 ก็ยังสั่นนะครับก็จะแบบเวลาเราใส่ไปในตู้เนี่ย นะครับเวลาเราขันน็อตเนี่ย นะครับมันก็จะมีเวลาเราเปิดเพลงดังๆเลยนะครับมันจะมีแรงอัดเนาะ จะมีแรงกระแทกเนาะนะฮะมันก็จะสั่น นะแผ่นมันจะบางเนาะเพราะอันนี้มันเป็นพลาสติกเนาะนะครับ นะฮะนี่นะครับ ทีเนี้ย วิธีนะครับก็คือเราก็ใช้แผ่นเนี่ย3มิลเนาะใช้แผ่น3มิลนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดการสั่นสะเทือนนะครับเวลาเราเปิดเพลงดังๆนะครับเนาะทีนี้แต่พอปัญหาของ3มิลก็คือว่า มันจะใส่น็อตไม่ได้อีกอ่ะนะครับนี่นะฮะมันก็จะแบบพอเราใส่แผ่นเนี่ย นะครับ เนี่ยมันก็จะติดเดือยมันจะติดเนี่ยติดแผ่นกาวตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ไขน็อตไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ ไขน็อตไม่ลงอีก เพราะมันสุดเกลียวไปแล้วนะครับวิธีแก้ก็คือ เราก็ ถอดแผ่นกาวนี้ออกนะครับ เนี่ยถอดแผ่นนี้ ก็ไขน็อตออกหมดปุ๊บแล้วก็โยกโยกปุ๊บมันก็จะหลุดละนะครับ นี่นะเนี่ยแผ่นนี้ เนาะ คือเราต้องการความหนาของแผ่นนี้นะครับถ้าเราทำแผ่นนี้บางเนี่ยมันก็จะ สั่น นะครับมันจะสั่นแต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่ผมขายอยู่ก็จะเป็นแบบแผ่น2ชั้นเนาะอันนั้นน่ะก็จะมีตัวโครง เซาะร่องอะไรอย่างนี้มันก็จะไม่ค่อยสั่นก็จะช่วยทดแทนได้แต่อันเนี้ยมันถูกนะครับเอาขายกันไม่เกิน100นะครับหลักร้อย หลัก10 บาทนะครับเนาะซึ่ง เราก็ใช้ความหนาเพื่อป้องกันการสั่นนะครับทีนี้ปัญหาก็คือ เนี่ยเราใส่แล้วมันไขน็อตไม่ได้นะครับก็ให้เราถอดแผ่นกาว แผ่นนี้เนาะเนี่ยโยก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 ปุ๊บ มันจะมีน็อตไขอยู่เนาะพอเราล็อกน็อตมันจะมีบัดกรีตรงนี้เราก็เอาออกได้เลยนะครับ ทีนี้พอเราออกเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ มันก็จะเนี่ย นี้นะครับมันจะมีเดือยให้เราตัดเอานะครับ มันจะมีเดือยตรงเนี้ย ครับเนี่ยเดือยตรงนี้มันจะค้ำ ให้มันแบบไม่ได้ฉากแล้วก็จะทำให้แบบมีลมรั่วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัดออกตัดเดือยนะครับ นี่ฮะตัดเดือย ตรงนี้นะครับ ตัดเดือยออกปุ๊บนี้มันจะได้ละ จะใส่ได้ ปุ๊บ เนี่ยครั้งนี้ไขได้แล้วสบายเลยตอนนี้ไขสบายเลยนะครับจบเลยทีนี้ปัญหาที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับตรงเนี้ยตรงสวิตช์โยกเนี่ย สวิตช์โยกมันจะมีท้องอยู่นะครับมันจะมีท้อง เดี๋ยวผมหยิบบอร์ดเก่าๆอัน นี้ผมบอร์ดเก่าๆมาให้ดูแล้วกันเนาะนี่ฮะนี่ฮะสวิตช์โยกตรงนี้มันจะมีท้องดำๆอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะค้ำ คือถ้าถามว่าบางลูกค้าหลายๆท่านถามว่าถ้าทำรูใหญ่ๆอะไรเงี้ยได้ไหมได้ ทำรูใหญ่อย่างนี้เลยมันก็จะไม่สวยอีกนะลมมันจะออกได้ง่าย นะครับมันจะออกเยอะอีก ถ้ามันใหญ่มากนะครับมันก็จะลงมาข้างล่างเงี้ยมันจะมีโอกาสที่ลมออกได้ง่ายทีนี้เราก็ทำรูพอดีนะครับทีนี้ มันจะค้ำนะครับ เพื่อนๆดูนะครับมันจะค้ำ มันจะมีแบบค้ำตรงเดือยตรงเนี้ยดำๆตรงเนี้ยนะครับตรงสวิตช์โยกเนี่ย ให้เรามันไม่ได้ ตรงที่มันเดือยโผล่มาเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับอะไรกับสวิตช์เนาะก็ให้เราตัดนะครับ ตัดไปเลยนะครับอย่าไปตัดแบบว่าให้โดนสวิตช์นะตัดให้แบบ เอาไปปลายมานะครับไปปลายเฉือน ทิ้ง เฉือนอย่าให้โดนสวิตช์นะครับเพราะเดี๋ยวสวิตช์ขาด เนี่ย เฉือนออกปุ๊บทีเนี้ยมันก็จะไม่มีตัว ที่มันส่วนเกินมาตรงนี้แล้วนะครับตรงพลาสติกสีดำตรงนี้เราตัดทิ้งเลย นะครับ ตัดทิ้งเลย นี่ผมเอาบอร์ดเก่าๆเก็บมาเนาะเป็นบอร์ดเสียเอามาลองสาธิตการตัดอะไรอย่างงี้เนาะบอร์ดใหม่ๆก็ตัดได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างนี้ผมตัดแล้ว เนี่ยทีนี้ปุ๊บพอใส่ปุ๊บมันก็จะพอดีเลยนะครับปุ๊บ นะฮะก็จะพอดีเลย USB พอดีแล้วก็ตัวนี้ ตัวโยกใส่ได้พอดีแล้วก็ขันได้เลยนี่มันก็จะได้ตั้งฉากแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีลมรั่วแล้วอย่างนี้นะครับมันก็จะมีรั่วอีก2ฝั่งตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีมันก็ต้องมีมันจะมีตัวครอบนะครับลองหาซื้อดูนะครับมันจะมีตัวครอบด้านในนะครับได้เหมือนกันนะครับโอเคเนี่ยแค่นี้จบเลย แค่นี้นะครับให้เราเฉือนตรงนี้นะครับเนี่ยเฉือนพลาสติกดำ มันจะมีเป็นเดือยอยู่นิดเดียวนะครับเอาคัตเตอร์ไปปลายคัตเตอร์นะครับตัดชึบ แล้วก็ตรงนี้เราก็ใช้คีมเนี่ยบิดเดือยตึ๊ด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 ออกแค่นี้เองจบงานนะครับไม่ได้ยากเลยไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าถ้าเราทำบางเนี่ยมันจะปัญหาหนักกว่านี้อีกนะครับถ้าเราทำบางนะ ถ้าเราทำแผ่นบางเนี่ย ทำแผ่นบางปุ๊บเนี่ยเวลาเราใส่ไปในตู้นะครับเวลาเราอัดไปขันน็อตไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครับมันจะสั่นนะครับมันจะ บอร์ดมันสั่นนะครับ แล้วทำให้แบบมันก็จะเหมือนมันไม่แน่นหนานะครับ บอร์ดมันจะสั่น นะครับ ถ้าเราใช้แผ่นบางนะ เนี่ยกำลังดีนะครับ3มิลนะครับ ไม่หนาเกินนะฮะท่านใดว่าหนาว่าแบบหนาไปผมว่าไม่หนานะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเอา2มิลนะบางเจี๊ยบเลย แค่ขันน็อตตรงนี้ก็จะแตกแล้วนะครับ ตัวนี้3มิล ใช้ได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่เราแก้ที่บอร์ดได้นะครับ ก็คือปรับนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นงาน diy นะครับ มันต้องปรับนิดนึงนะฮะช่วยแบบปรับให้เขาเข้ากันได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็จะมีตัดเดือยกับตัดตรงนี้กับเอาแผ่นกาวออกแค่นั้นเอง ถ้าเราขันน็อตแน่นๆนะครับ แล้วก็มีตัวครอบกันลม มันจะมีตรงนี้ตัวครอบกันลมนะครับ ก็ช่วยได้นะครับนี่นะ แค่นี้เอง